ก็ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับผมโบ้ทาวสั้นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา เล่นเดี่ยว2นะครับ EP ที่ 5 นะครับ น่าจะใช่นะฮะน่าจะใช่ EP ที่ 5 นะผมก็จำไม่ได้กูก็จำไม่ได้ EP ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ น่าจะ EP ที่ 5 นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ จะมีอีเวนต์ใหม่มา อีเวนต์เสียเพชรกันอีกแล้วครับ อีเวนต์เสียตังค์อ่ะนะครับ ก็ดีนะอีเวนต์ ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะ เป็นอีเวนต์ การ์ดตัวละคร แพ็ค600เพชรนะครับ ซึ่งไม่ได้เล่นฮะ ไม่ได้เล่นเลย อันนี้แหละครับกดไปไหนล่ะ นี่นะแพ็ค600เพชร ซึ่ง ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น ใช่ครับวันนี้เราก็จะมาเดี่ยว2นั่นเองนะครับ เอาจริงๆก็อยากลงคลิปเดี่ยว4นะครับแต่ช่วงนี้ รู้สึกดีมือไม่ค่อยขึ้นนะไม่ค่อย ชนะสักเท่าไหร่นะครับก็เลยเล่นเดี่ยว2เอา นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะลง เดี่ยว4แล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีเสียง แปลกๆก็ขออภัยนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงแปลกๆหน่อยนะฮะ โอเค เจอแล้ว เฮ้ยเราเจอตัวนี้อีกแล้ว ตัวอะไรเอ่ย แม่มดจิ้งจอกขาวนะครับโอเคมีหมวกรถแข่งหิมะนะครับ หลุมดำนะ อุปกรณ์เขียนแปมแบบผู้พิชิตนะครับแล้วก็มี ฟองสบู่ นะฮะ ซึ่งก็ ไม่รู้นะครับจะบอกยังไงดี โอเค7ไปก่อนนะครับทีหนึ่ง แล้วเขามีแลนผุดด้วยแล้วเตะไปทีหนึ่งเดี๋ยว12ไปครับจังหวะนี้ครับสวยงามมาก แล้วไปที่10อีกทีได้ไหม โอเคครับสวยแล้วเบิ้ล10ไปครับ ซื้อแลนออกเลยครับจังหวะนี้11ไม่ได้12อุ้ยไม่ติดคุกด้วย มาตรงนี้แล้วกันครับ โอเค เขาจ่ายนะครับ แม่มดจิ้งจอกเขาจ่ายนะ แล้วเขาผ้าไปครับจังหวะนี้ แต่ไปที่พื้นที่พิเศษ ไปหัวมุมนะฮะจะไปตรงไหน นั่นไง ไปเล่นเกมโบนัสครับตอนนี้ ชนะอีกแล้ว โอ้โหแพ้แล้วโอ้ยแย่จังเลย กดไปที่4ได้ไหม สวย เบอร์12ไปทีหนึ่ง ไม่ได้ได้10วิแลนด์มาร์กออกดีมากเลยของเขาเนี่ย เตะไปทีหนึ่งสวย ทีครับจังหวะนี้ โอเคแลนด์มาร์กออกอีกแล้ว4ไป5ครับไม่ได้ จะจ่ายไหมแมวมดจิ้งจอกขาว โอเคครับจ่ายด้วยฮะ6ครับ เสียอีกแล้วนะนั่นน่ะ เบิ้ล2ไปทีนึงครับจังหวะนี้สวยครับ แล้วไปที่ไหนก็ได้มาตรงนี้1ที แล้วกดซื้อแบบ ธงไป แล้วก็เบิ้ล2อีก1ที แล้วก็ซื้อมาแล้วก็เบิ้ล2อีก1ทีน่าจะชนะเลยหรือเปล่า โอเคครับจบเลยครับติดเกาะครับโอ้โห โอ้โหแล้วระบายสีไป1ที กดเยี่ยมไป1ทีอ่ะ ก็กดอีโมจิมาแล้วก็กดอีโมจิกลับครับแค่นั้น แล้วเขามาลงทำไมครับไม่เข้าใจ ต้องการอะไรหรือเปล่า ดับเบิล12ไปได้ไหมกดไปอีกที ดับเบิล10ครับแล้วโดดมาตรงนี้1ทีแล้วก็ชนะไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อย เกมจบไวเหลือเกินนะครับ เป็นเกมที่จบไวมากเลย โอเคนะครับคลิปสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม